สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวง ลัคนาราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะ สามารถที่จะดูได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เรามาดูกันดีกว่า ในภาพรวม ทั่วๆไปนะคะ ของคนลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนมิถุนายนนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> The Emperor <coughs> Queen of Cup เก้าไม้เท้า เด็ก ถือเหรียญนะคะThe High Priestess เอาว่ากันเรื่องของตำแหน่งการงานคุณก่อนไหม ตำแหน่งการงานคุณนะแม่หมอมองว่าเดือนนี้งานคุณค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะ หลายๆคนอาจจะได้ผันตัวเองเข้ามาสู่ การเมืองรัฐบาล การเมืองการปกครอง สส สว รัฐมนตรีทหาร ที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรีก็แล้วแต่นะ ดูเหมือนว่า ถ้าคุณจะผันตัวเองเข้ามาสู่การเมือง ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะ ในเดือนมิถุนายนนี้แม่หมอมองว่า ประเทศไทยเนี่ยอย่างที่คุณติดตามข่าวกับที่แม่หมอทำนายในคลิปเอาไว้เนาะอาถรรพ์นายกคนที่30มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวนายกอยู่แล้วแหละ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงมันก็คงสั่นสะเทือนไปทั้งประเทศ มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งการยกใหญ่พอสมควรแหละ ถามว่าเปลี่ยนรอบนี้จบหรือยัง ก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> อาจจะยังไม่จบ เอาเป็นว่าหน้าที่การงานของคุณเนี่ยคุณจะได้รับการโปรโมท จากเจ้านายผู้ใหญ่ก็ดีจาก คนที่มียศศักดิ์สูงๆก็ดีนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานจะมีอำนาจ พูดง่ายๆว่าอำนาจในการปกครองอำนาจในมือของคุณมันจะเยอะขึ้นการบัญชาการคุณจะมีมากขึ้นคนจะเคารพนับถือยกย่องในตัวคุณมากขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินและเรื่องของการงาน คุณจะได้ดังใจหวังนะ ถึงแม้ว่างานที่คุณทำมันอาจจะมีลักษณะเขาเรียกว่าไงอ่ะมีคนต่อคิวกันเยอะ หรือมีคนที่เป็นแคนดิเดต มีคนไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ตามนะ ในรูปบริษัทก็ดีราชการก็ดี หรืองานอะไรก็ดี คุณจะมีคู่แข่งอ่ะ ที่ สูสีกับคุณพอสมควร แต่ถามว่าที่สุดแล้วในเรื่องของการงานเนี่ย คุณจะได้มาไหม จะได้มานะคะ ได้มาดังใจหวังเลย ส่วนถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงก็มีเกณฑ์นะ ที่จะได้ทำงานในหน่วยงานราชการ หรือในเรื่องของ การปกครองก็ได้ หรือไม่เช่นนั้นน่ะ คุณก็อาจจะ ได้คู่ครองอะค่ะ คู่ครองที่เขามียศมีศักดิ์มีตำแหน่ง อาจจะเป็นการทหารหรือพวกนักการเมืองการปกครอง หรือพวกต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนที่เขามีอำนาจ มียศศักดิ์มีฐานะที่ค่อนข้างจะสูงอะค่ะ คงไม่ใช่ระดับรากหญ้าธรรมดานะคะ แต่เหมือนจะมีข้อแม้อย่างหนึ่งว่า โดยความรักของคุณมันอาจจะเป็นรักที่ไม่ได้เปิดเผยก็ได้ พูดง่ายๆก็คือ มันไม่ได้มีเพียงคนเดียวนั่นแหละค่ะ3คน3เราหรือจะ4 5 6 7 8คนก็แล้วแต่ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ถามว่าอยู่สุขสบายไหมเฮ้ยแม่หมอก็มองว่าสุขสบายนะ คู่ของคุณเน่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าขี้หึงขี้หวงพอสมควรนะขี้จุกขี้จิกพอสมควรแล้วก็ ชอบสั่งการอะ ด้วยความที่เขาอาจจะมีอำนาจในตัวเองไม่ว่าคู่ของคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะหรือเป็นเพศไหนๆก็แล้วแต่แหละ และโดยความรักของคุณอะ ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่แบบ สงบสงบอยู่แบบว่า เขาดูแลคุณดีก็พอแล้วอะไรแบบเนี้ยอันนี้อยู่ได้นะแม่หมอว่าอยู่ได้ เพราะโดยพื้นความรักของคุณดำดูเหมือนว่า ไม่ว่าคุณจะรอคอยรักคนไหนๆเนี่ย ความรักของคุณก็ต้องเป็นรักที่เป็น3คน3เราแต่ก็ดูจะเป็น3คน3เราที่ดูจะไม่มีปัญหาเพราะดูเหมือนว่าคนของคุณเนี่ย <coughs> เขาจะมีอำนาจที่จะ สั่งการคุณได้อะคือเขาจะเอากี่คนคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าอะไรเขาละประมาณนั้นอย่างนายพลอย่างเงี้ย ถ้าเขาจะมีกิ๊กมีกั๊กมีน้อยมีกี่คนอย่างเงี้ยไอ้คนเป็นหลวงก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ว่าอะไรไง ถูกไหมคะคู่ของคุณก็จะลักษณะเป็นแบบนี้แต่ในเรื่องของการเงินการทองนะแม่หมอมองว่าคุณจะไม่ได้ขัดสนนะ คุณจะได้อยู่อย่างสุขสบายแหละ ใครที่รอคอยความรักอยู่ รักของคุณเนี่ย มันจะเป็นThe Empress ขึ้นมาเนี่ยรักของคุณจะเป็นรักที่ ค่อนข้างจะ สบายสบายนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นคนใหญ่คนโตคนเมียหลวงก็ได้ แต่ถามว่าต่อให้คุณไม่เป็นเมียหลวงน่ะ เขาก็ดูจะรักคุณและก็ดูจะ หลงไหล เสน่หาในตัวคุณพอสมควรนะ มากมายแหละ ในตัวคุณนะตัวตนของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นหรือได้ติดต่อกับคนระดับสูงๆได้เลยนะคะระดับสูงๆก็อาจจะเป็นถึงระดับเจ้าได้เลยนะอันนี้บอกไว้เลยว่าไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะอาจจะเป็นต่างประเทศด้วยคือคุณอาจจะได้ขยับฐานะเป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าชาย เป็นภรรยาของเจ้าชายเป็นภรรยากษัตริย์เป็นภรรยาเป็นสามีหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะยศศักดิ์คุณจะขึ้นไปสูงมาก The Emperor กับ The Empress มาคู่กันเลยแล้วคู่ของคุณก็บอกได้เลยว่า เมื่อคุณได้คู่คนนี้ จะทำให้ระดับฐานะยศศักดิ์ของคุณในชีวิตมันแปรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย รวมไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ในชีวิตคุณน่ะมันจะต้องมีการแปรเปลี่ยนไป ถ้าเกิดคุณเป็นสามัญชนธรรมดาแล้วคุณได้ระดับเจ้าเจ้าวงวงหรือระดับทหารนายพลอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตคุณน่ะเป็นคุณนายแหละสุขสบายเป็นคุณชายแหละสุขสบายแต่คุณจะต้องปรับในเรื่องของความจุกจิก <coughs> ความเป็นระเบียบค่อนข้างจะเยอะนะคะหลายๆคนที่เป็นผู้หญิงอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ออกจากงาน มาเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนดูแลบุตรหลานในครอบครัวเฉยๆก็ได้นะ ถ้า <laughs> หากว่าคุณได้คู่ที่มียศศักดิ์สูงหรือหลายๆคนนะถ้าตามแรนดอมนี้คุณตัวคุณเองนี่แหละค่ะที่จะได้รับการแต่งตั้ง บางคนอาจจะได้รับการแต่งตั้งเป็นคุณหญิง คุณนายหม่อมราชวงศ์แล้วแต่ละค่ะมันจะมีเข้ามาแหละ ได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนยศศักดิ์ขึ้นมา แต่แม่หมอก็มองว่าไอ้ขั้นไอ้ยศศักดิ์ของคุณที่มาเนี่ย มันมากับงานบางอย่างที่สำคัญด้วยนะที่คุณจะต้องทำอ่ะ ซึ่งถ้าแรนดอมนี้เป็นของคุณแม่หมอมองว่าคุณรู้ดีแหละว่างานของคุณคืออะไร นะ ก็เป็นงานที่มีภาระพอสมควรนะ หรือหลายๆคนเนี่ยธุรกิจการงานของคุณก็ดีการติดต่อสื่อสารของคุณก็ดีเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะได้ดีลกับคนระดับสูงๆอ่ะหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์คุณนั่นแหละค่ะดึงคุณขึ้นไปนะคะในตำแหน่งที่สูงในงานที่สูงได้ นะตั้งแต่เรื่องของคู่ครองก็ได้เรื่องของคนอุปถัมภ์เรื่องการเงินการงานของคุณเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ จะได้ตรงนี้มา เป็นเดือนที่ยศศักดิ์ยศถาบรรดาศักดิ์ความมั่งคั่ง ความสุขสบายดังคุณนายเนี่ยจะมีมาถึงคุณเนี่ยเห็นไหมแค่ Queen of Cup มาเนี่ยนั่งสบายสบายกับ The Empress เป็นคุณนายคุณก็คิดถึง นางสนมทั้งหลายในอดีตกาลน่ะคล้ายๆแบบนั้นนะคะอยู่กินสุขสบายสบายนะไม่ต้องทำอะไรหนักหนักเหนื่อยอะ แต่ถามว่าเฮ้ยคู่แข่งขันเยอะไหม คนที่เป็นคู่ของคุณอย่างที่บอกว่าถ้าเขามีอำนาจมีบารมียศศักดิ์ที่สูงอ่ะเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะเขามีคนหลักของเขาอยู่แล้ว เขาก็จะมีคนรองต่อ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 กันไปอีกกี่คนก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่เขาบางคนอาจจะได้คู่เป็นต่างศาสนาอิสลามอย่างเงี้ยเขาอาจจะยืนพื้น4คนคนแรกของเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นต้องเป็นอิสลามเหมือนกับเขาซึ่งคุณอาจจะไม่ใช่อิสลามก็อาจจะเป็นคนที่2 3 4 5 6ก็แล้วแต่นะมันจะมีตรงนั้นแต่ในเรื่องของฐานะและความอยู่สุขสบายจัดเต็มร้อยนะคะไม่ได้ลำบากขัดสนนะ คนเราวาสนาถ้ามันจะมีมันก็มีนะคุณ <coughs> สี่ดาบ <laughs> เฮ้ยมีแต่ไพ่เศรษฐีมีขึ้นทั้งนั้นเลยเนาะ ไพ่แห่งความมั่งคั่งไพ่แห่งความร่ำรวยเนี่ยแล้วคุณมีเกณฑ์จะได้คฤหาสน์หรู คุณมีเกณฑ์จะได้ นอกจากคฤหาสน์หรูแล้วคุณอาจจะได้เป็นเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของสวน เจ้าของธุรกิจ เขาเรียกว่าบ้านและที่ดินอ่ะที่มันใหญ่โตอะค่ะไม่ใช่บ้านหลังเล็กๆอ่ะ สวนอย่างน้อยก็เป็นร้อยไร่ขึ้นไปล่ะจะพันไร่ก็แล้วแต่นะจะหมื่นไร่ก็แล้วแต่คุณจะมีตรงนั้นอ่ะหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้รับมรดกทรัพย์สิน มีการ เขาเรียกว่าสืบทอดทายาทตระกูล อะไรประมาณนั้นนะคะเลื่อนขั้นทายาทตระกูลขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นก็ได้นะคะ เดือนนี้มันเป็นเดือนที่ว้าวสำหรับคุณอ่ะ เป็นเดือนที่ต่อให้คุณรู้สึก ไม่ค่อยอยากจะได้บางคนรู้สึกว่ารู้แหละว่าจะได้ตรงนั้นมาแต่มันจะขาดซึ่งอิสรภาพถูกปะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากได้ แต่ต่อให้คุณไม่อยากได้คุณก็ต้องได้ The Wheel of Fortune คือ มันเป็นเกณฑ์และโชคชะตาของคุณที่จะต้องมีที่จะต้องได้ มันไปฝืนลิขิตมันฝืนยากเนอะ เอาเป็นว่าเป็นเดือนแห่งโชคลาภใหญ่หลวงที่จะหมุนเข้ามาหาคุณต้องบอกว่าโชคลาภใหญ่หลวงนะคุณไม่ต้องถามเรื่องฐานะเลยฐานะคือเศรษฐีนีอ่ะคือเจ้าสัวระดับความมั่งคั่งนี่ก็สุดๆแล้วล่ะค่ะ แต่อันเนี้ยมันจะเน้นถึงเรื่องของภาระหน้าที่การงาน ความยิ่งใหญ่มากับภาระที่ใหญ่ยิ่งประมาณนั้นเลยเนอะ ใครที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ คุณก็มีเกณฑ์จะได้ ซื้อขายอสังหากับคนต่างถิ่นต่างแดนได้นะในระดับที่มันมีมูลค่าเยอะๆได้นะคะ หลายๆคนนะแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์ได้ มีคนสนับสนุนคุณน่ะ มีคุณดึงคุณขึ้นไปในระดับที่สูงๆนะคะ สุขภาพเนี่ยคุณต้องระมัดระวังเรื่องกระดูกกระเดี่ยวเรื่องช่องท้องหน่อยนะคะเรื่องความเครียดนะ <coughs> โอ้ย อะไรของราศีเมถุนเนี่ยเงิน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 แล้วก็เงินขึ้นหมดเลย King of Pentacles อะไรจะร่ำรวยอะไรจะมั่งคั่งอะไรจะอู้ฟู่ขนาดนั้นคะรวยโคตรอภิมหารวยเนี่ย ทั้งได้ยศศักดิ์สูงทั้งได้ฐานะมั่นคงทั้งได้แบบเป็นเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีก็ว่าได้เลยนะ ดวงชะตาของคุณมันจะได้เลยเนาะอันนี้เขาเรียกว่า แข่งอะไรก็แข่งได้แต่อย่าไปแข่งบุญแข่งวาสนากันปะแค่3ใบนี้มาเนี่ย The Emperor The Empress The King of Pentacles มา3ใบนะแม่หมอเพราะว่าเพียงพอแล้วแหละ ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งคนจะมีเกณฑ์ได้ถึงขนาดนี้ แม่หมอบอกว่าใครสักคนน่ะจะต้องได้เป็นระดับราชาราชินีได้นะคะ อาจจะในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้เนาะเพราะว่า แฟนคลับของแม่หมอเนี่ยอาจจะไม่ใช่เฉพาะคนไทยไงทั่วโลกอะค่ะ ชนชั้นทุกชนชั้นเขาก็มาฟังได้หมดนะเพราะฉะนั้นอาจจะหมายถึงใครก็ได้ ทั้งตำแหน่ง ทั้งเงิน มากมายมหาศาลน่ะมันเป็นของคุณนะคะมันเป็นของคุณ เตรียมรับอย่างเดียวเลยค่ะอ้าแขนรับกับสิ่งที่คุณจะได้มานะคะ แทบจะไม่มีอะไรต้องดูเลยอุปสรรคมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะเขาบอกว่าให้คุณ อยู่สวยๆ อยู่ชิลๆรอรับสิ่งที่มันจะมีเข้ามานะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ใช่ชะตาคุณก็จะต้องเป็นชะตาคู่ครองของคุณนะคะ รวยอู้ฟู่มั่งคั่ง มียศศักดิ์มีความยิ่งใหญ่มากๆอ่ะ อาจจะเป็นเจ้าของเกาะเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของอะไรก็แล้วแต่ได้เลยนะ ก่อนหน้านั้นอาจจะคุณอาจจะรอคอยเขาและอาจจะเป็นความที่ค่อนข้างจะรอคอยแบบนิ่งๆเงียบๆสงบๆเนาะ แต่ถึงเวลาแล้วที่เขาจะจรมาหาคุณอ่ะมันจะแป๊บเดียวเองจรเข้ามาเสร็จปุ๊บชีวิตคุณเปลี่ยนปั๊บเลยนะ เปลี่ยนแบบพลิกฟ้าพลิกดินเลย จากคนธรรมดาไปสู่คนระดับสูงๆอ่ะจนคุณรู้สึกว่า ไม่น่าเชื่อนะว่า คุณจะสามารถที่จะครองคู่กับเขาได้ เพราะว่าเขาดูจะยิ่งใหญ่ดูจะยศศักดิ์สูงเหลือเกินส่วนคุณดูจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าถ้าวาสนาคุณจะได้กับคนแบบเนี้ย ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณยังไงก็เป็นคู่ของคุณนะ The Wheel of Fortune แล้วเขาก็หลงรักคุณมากมากนะคุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ย มันก็แบบไม่ใช่ประเด็นเลยอะ หรือว่าเขาจะมีลูกหลานเหลนหลนอะไรของเขาอยู่แล้วก็ดูจะไม่ใช่ประเด็นนะเพราะดูคุณกับเขาก็จะอยู่กันได้แบบสบายๆอะKing of Wands งานก็มั่นคงอะ งานก็เป็นผู้บริหารระดับสูงอะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไประดับสูงได้อีก โอ้โห The Justice มีเกณฑ์จะได้ <coughs> เขาเรียกว่าจดทะเบียนสมรสได้นะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ได้จัดเป็นพิธีแต่ง แต่อาจจะมีการจดทะเบียนก็ได้คือจดทะเบียนเฉยๆอะ ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเฮ้ยมันมีเกณฑ์คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนเก่ามีเกณฑ์จะกลับเข้ามานะ ก็ไม่รู้หมายถึงใครแหละ แต่มีเกณฑ์จะกลับเข้ามานะคะ แล้วก็ถ้าคุณอยู่ในสายทหารคุณก็เตรียมเข้าสู่รับการตำแหน่งถ้าคุณเป็นรัฐมนตรีต่างๆก็รับเข้าตำแหน่งถ้าคุณจะเล่นการเมืองเข้าหาผู้ใหญ่เลยค่ะผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์คุณสุดฤทธิ์ถ้าใครมีคดีความเตรียมรับชัยชนะเตรียมรับเงินก้อนได้เลยค่ะถ้ามีการฟ้องร้องถ้าใครมีคดีความเกี่ยวกับอสังหาคุณก็เตรียม ชนะอะค่ะจะได้อสังหาได้มรดกได้ทรัพย์สินมานะคะโอ้โห Knight of Wands คุณมีเกณฑ์เห็นไหมคู่ของคุณอ่ะอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนแล้วเขาอาจจะมาหาคุณก็ได้หรือถ้าคุณได้งานคุณก็มีเกณฑ์จะต้องได้เดินทางไปพบคนใหญ่คนโต ไปปรับตำแหน่งของคุณได้อะ True Love สุดยอดเลยอุ้ยเดี๋ยวเวอร์โอเคเดี๋ยวแม่หมอบอกท่านพี่ก่อนนะคะว่าขออนุญาตย้ายมาอยู่ลัคนาราศีเมถุนด่วนด่วนด่วน <laughs> คืออยากได้อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยสุดยอดดวงชะตาใครเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะ โคตรของความ สุขสบายนะแม่หมอไม่รู้จะบรรยายไพ่ชุดนี้ยังไงดีคือมัน perfect อะ เป็นชีวิตที่ perfect เพียงแค่ในเรื่องของความรักอะถ้าคุณไม่ไปคาดหวังว่าคุณจะต้องเป็นหนึ่งเดียวนะ ชีวิตคุณก็สุขสมหวังทุกอย่างแล้วล่ะค่ะหน้าที่การงานเงินทองยศศักดิ์ความสุขสบายข้าทาสบริวารทั้งหมดคุณจะมีเข้ามานะงานของคุณก็ คุณมีเกณฑ์อาจจะต้องเดินทางเพื่อไปรับตำแหน่งแบบ ปุบปับนะ ถึงแม้ว่างานนี้คุณจะไม่อยากได้อย่างที่บอกถึงแม้ว่าคุณจะไม่อยากได้คุณก็ต้องเอา ปฏิเสธไม่ได้ประมาณนั้นแหละค่ะ ได้อสังหาคู่ครองเนี่ยแล้วคู่ครองที่มาหาคุณที่จะทำให้คุณสุขสบายทุกอย่างเนี่ย เป็น True Love เป็น True Love เป็น The Wheel of Fortune เป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณที่ครองกันมาทุกชาติทุกภพตามกันมาทุกชาติทุกภพนะคะและความรักเนี่ยคุณกับเขาจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นวัยจะเป็นฐานะ จะเป็นยศศักดิ์จะเป็นต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างศาสนามันต่างกันหมดอ่ะมันจะต้องมีความแตกต่างแบบสุดขั้วอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ความแตกต่างสุดขั้วเนี้ยมันไม่ได้ทำให้ความรักของคุณกับเขาอะ มีปัญหาอะไรเลยคือคุณกับเขาก็ยังแบบโรแมนติกด้วยกันได้และที่สำคัญคุณมีเกณฑ์จะได้ไปเดินทางท่องเที่ยว นะสำหรับคนที่แต่งงานมีคู่คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกัน สำหรับคนที่ได้รับตำแหน่งงานคุณมีเกณฑ์จะต้องเดินทางด้วยการงานไปทั่ว อาจจะต้องไปติดต่อกับต่างประเทศนี้อาจจะต้องไปติดต่อกับต่างประเทศนั้นก็แล้วแต่งานแต่ละคนนะถ้าคุณเป็นงานธุรกิจส่วนตัวการติดต่อในเรื่องของ import export การทำงานกับคนต่างชาติ คุณจะมีเกณฑ์ ได้รับการโปรโมทอะ ถ้าคุณมีโครงการหรือมีธุรกิจที่ต้องไปติดต่อเจรจาอะไรเงี้ยมันจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะกับธุรกิจที่เป็นต่างชาตินะคะจะเหมาะสมกับคุณมากๆเอาเป็นว่า สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะเพียงแต่มันอาจจะมี เจ็บข้อเจ็บเข่าชนเล็กชนน้อยฟกช้ำดำเขียวอะไรบ้างอ่ะปวดหัวนิดๆปวดเอวปวดกล้ามเนื้อปวดอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไร เป็นเดือนที่คุณดูสิ มันมีแต่ไพ่ใหญ่ๆขึ้นทั้งนั้นเลยนะคุณ The Emperor The Empress King of Pentacles เนี่ย The Wheel of Fortune อย่างเงี้ย The World อย่างเงี้ยแค่เนี้ยไอ้ใบใหญ่ๆเนี่ย ไพ่เมเจอร์ใบใหญ่ๆที่ขึ้นเนี่ยมันก็เสริมดวงคุณแบบพุ่งปรื๊ดเข้าไปถึงระดับสูงสุดได้แล้วค่ะ ก็ยินดีนะยินดีกับคนลัคนาราศีเมถุนด้วยนะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นแรนดอม มันไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวคุณก็ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อเป็นแนวทางแต่ถ้าแรนดอมมันเผอิญไปตรงกับใครสักคนหนึ่งหรือหลายๆคนก็แล้วแต่แม่หมอต้องยินดีกับคุณล่วงหน้าเลยนะคะคู่ของคุณก็สุดยอดของความ มั่งคั่งร่ำรวย perfect ความรักก็ perfect ตำแหน่งก็ perfect งานก็ perfect การเงินยิ่งอภิมหา perfect สุดๆเดือนนี้โอเค ยิ้มรับความโชคดียิ้มรับความมั่งคั่งยิ้มรับตำแหน่งที่สดใสนะคะยิ้มรับงานที่จะมีมาด้วยเนาะ และคุณจะเคลียร์งานของคุณได้สบายๆนะโอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ